คุณผู้ชมค่ะมาที่ข่าวนี้กันบ้างนะคะเป็นเรื่องราวของคดีความนี่แหละคุณผู้ชมสืบเนื่องจากเมื่อช่วงต้องบอกว่าเป็นช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่แหละเรื่องราวที่คุณอีฟพุทธิดาได้มีการออกมาพูดถึงตัวยาตัวหนึ่งตอนช่วงที่เขาไปรักษาโควิดอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ล่าสุดนะคะเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่ากรรมการบริษัทเมดิกรีนนะคะพร้อมทนายความเขาแจ้งความเอาผิดนะคะคุณอีฟด้วยนะคะข้อหาเผยแพร่แล้วก็ส่งต่อเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อย่างเป็นอันเป็นเท็จนะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยจะมีประเด็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปฟังจากทางทีมทนายและก็กรรมการกันค่ะ
อืม
เบื้องต้นนะครับ วันนี้ที่มาได้รับการมาแจ้งความที่สน.พระโขนงวันนี้นะครับ เนื่องจากมันมีเคสขึ้นเกิดขึ้นเนื่องจากเราได้รับการ ตรวจสอบแล้วมี การใช้ IG นะครับ ในการโฆษณาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ที่มีลักษณะคล้ายกับทางของแอนตาเวียซึ่งบริษัทเมดิกรีนเป็นผู้ผลิต และจัดจำหน่ายนะครับ ตอนนี้มันกลายเป็นอย่างนี้ครับ เนื่องจากมีลูกค้ากลุ่มลูกค้าเป็นส่วนใหญ่ ได้เข้าใจถึงตัวผลิตสินค้าผิดถึงแหล่งที่กำเนิด หรือตัวผลิตภัณฑ์สินค้า เข้าใจว่าแอนตาเวียคือตัวเดียวกับโลตาโมโปโกตาเลีย ซึ่งเป็นทางคุณอีฟเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนะครับ ทีนี้วันนี้เราได้มาแจ้งความเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตัวเอง เกี่ยวกับตัวพรบคอมในการบิดข้อมูลอันเป็นข้อเท็จจริง คือจะผิดประมวลกฎหมายพรบคอมอันหนึ่ง แล้วก็ผลิตผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 272 กับ 271 นะครับ เกี่ยวกับทำให้เกิดการลวงให้เกิดความผิดเข้าใจผิดในตัวผลิตภัณฑ์ของตัวสินค้านั้น หรือแหล่งกำเนิด แล้วก็เพื่อประโยชน์ในทางการค้า
ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะคือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับเรื่องไว้แล้ว แล้วก็จะมีการตรวจสอบก่อนการดำเนินต่อไปอาจจะเป็นเรื่องราวแบบเข้าใจผิดไหมหรือว่าเขาจะมีการดำเนินต่ออย่างไร แต่คือเขาก็ต้องป้องกันบริษัทเขาไม่อยากให้เสียหายหรือว่าเสียชื่อเสียง หรือว่าอยากกลัวประชาชนเข้าใจผิดอะไรแบบนี้นะคะก็เลยต้องมีการแบบว่ามาแจ้งความกันไว้ก่อน
ค่ะ ถูกต้อง
นะคะแต่ว่าเรื่องนี้ดำเนินการอย่างไรก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่เขาจัดการและนะคะ
ค่ะ